กับศรีสะเกษนครแห่งความสุขนะครับท่านผู้ชมที่เคารพครับในขณะนี้เราก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งครับในงานเทศกาลปีใหม่สีเผ่าไทยจังหวัดศรีสะเกษครับซึ่งในวันนี้นะครับทางสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดศรีสะเกษนะครับได้มีการประกวดแข่งขันย้อมสีแล้วก็ประกวด ผ้าย้อมสีธรรมชาตินะครับซึ่งวันนี้ผู้ที่เป็นแม่งานหลักในการที่จัดการประกวดในครั้งนี้คือท่านพัฒนาการจังหวัดศรีสะเกษครับท่านจรินทร์รอบการนะครับซึ่งวันนี้ท่านก็อยู่กับพวกเราแล้วนะครับที่จะได้รับทราบถึงว่าวัตถุประสงค์ในการจัดประกวดในครั้งนี้นะครับว่ามีพี่น้องมากันเป็นจำนวนมากเลยครับที่ทำยังไงบ้างครับวัตถุประสงค์จึงให้พี่น้องเข้ามาให้ความสนใจเป็นจำนวนมากในครั้งนี้ครับท่านครับ
ครับขอบคุณมากนะครับจังหวัดศรีสะเกษโดยท่านวัฒนาพุทธิชาติ ผู้ว่าราชการจังหวัดและท่านนายกเหล่ากาชาดจังหวัดศรีสะเกษนะครับได้ ส่งเสริมให้ สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดได้นำเอา อัตลักษณ์สำคัญของจังหวัดอย่างเช่น ดินภูเขาไฟ ดินทุ่งกุลาดอกลำดวนแล้วก็ ไม้มะดันซึ่งเป็นสินค้าเป็นวัสดุที่เป็นอัตลักษณ์ของจังหวัดศรีสะเกษ มาสร้างมูลค่าเพิ่มด้วยการนำวัสดุดังกล่าวมาย้อมผ้า4ชนิดด้วยกันนะครับ ดินลาวาก็ มาย้อมผ้าสีลาวาซึ่งจะให้สีน้ำตาลแดงนะครับ ดินจากทุ่งกุลาเรียกว่าผ้าสีกุลาก็จะให้สีเทา ดินจาก ใบ ดอกลำดวนซึ่งเป็นต้น จะเป็น นะครับส่วนไม้มะดันซึ่งก็เป็น พืชที่เราเอาไม้ ซึ่งมีรสชาติดีนะครับ ก็มาย้อมเป็นสีน้ำตาลแดงตรงนี้ก็ ของการสร้างมูลค่าเพิ่มจากภูมิปัญญาของคนศรีสะเกษนะครับในวันนี้ 22 อำเภอพี่น้องที่เป็นสมาชิกกลุ่มทอผ้า จาก 22 อำเภอนะครับมาร่วมกันในการแข่งขัน สีธรรมชาติอัตลักษณ์ศรีสะเกษซึ่งก็เป็นเรื่องที่ทำให้พี่น้องเรามีอาชีพมีรายได้มีงานทำแล้วก็เป็นการ สร้างภาพลักษณ์ส่งเสริมภาพลักษณ์ของจังหวัดศรีสะเกษให้เป็นที่รู้จักนะครับ นอกจากนี้นี่ทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษก็ได้ นำเอาการแสวซึ่งเป็น งานช่างฝีมือของคนเผ่าสี่เผ่าไทยก็จะทำให้การแสวเป็นเรื่องของการที่จะมีลายผ้าที่มีความสวยงาม ทั้งที่เป็นลายโบราณและลายอัตลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษก็ ฝากพี่น้องคนศรีสะเกษแล้วก็พี่น้องคนไทยนะครับก็เชิญชวนอุดหนุนสินค้าโอท็อปอัตลักษณ์ศรีสะเกษแล้วก็สินค้าโอท็อปทั่วไปเพื่อเป็นการ สร้างอาชีพสร้างรายได้ให้กับชุม เป็นการสร้างชุมชนให้เข้มแข็งเศรษฐกิจฐานรากมั่นคงสืบไปครับผมขอบคุณมากครับ
ก็คิดว่ากิจกรรมนี้คงจะมีการจัดเป็นทุกๆปีใช่ไหมครับท่านครับ
เสียงครับ ปีนี้เป็นปีแรกนะครับเป็นปีแรกที่เราได้ดำเนินการก็ทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัดก็ คงจะส่งเสริมให้มีการดำเนินการต่อไปแล้วก็ จากการที่เรานำกิจกรรมเหล่านี้มาดำเนินการท่านก็จะให้เราให้พัฒนาชุมชนจังหวัดนะครับในการ จัดมหกรรมเสื้อแสวแล้วก็ผ้าย้อมสีอัตลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษในปลายปีนี้นะครับซึ่งเป็นงานใหญ่ก็ขอให้ แล้วก็ ช่วยกันใช้สินค้าที่เป็นผลดีต่อสิ่งแวดล้อมแล้วก็เป็นผลดีต่อ จังหวัดศรีสะเกษเป็นนครแห่งความสุขโดยแท้จริงครับ
ขอบคุณมากครับท่านพนักงานจังหวัดครับผมวันนี้จรินรอบการนะครับตอนนี้เสื้อที่ท่านสวมวันนี้ก็เป็นน่าจะเป็นผ้าที่ย้อมจากสีอะไรครับท่านครับ
เป็นผ้าสีลาวานะครับเราก็มาแสวด้วยเส้นไหม ซึ่งเป็นลวดลายที่ทำให้ เป็นเอกลักษณ์อัตลักษณ์ของจังหวัดศรีสะเกษอีกชนิดหนึ่งซึ่ง คิดว่าการขับเคลื่อนครั้งนี้ในปี 62นี่เรามียอดจำหน่ายเรื่องผ้าและก็เครื่องแต่งกายประมาณ600 ล้าน 600 ล้านบาทในปี 63 เรามีเป้าหมายจะจำหน่ายสินค้าโอท็อปที่เป็นผ้าและเครื่องแต่งกาย ให้ได้ 1,000 ล้านเพื่อเป็นการส่งเสริมให้ชุมชนมีรายได้เพิ่มขึ้นอย่างแท้จริงแล้วก็ เป็นการสร้างงานฝีมือที่มีความ ยั่งยืน ทำให้พี่น้องเรามีฝีมือแล้วก็มีทักษะในการนำเอาผ้านำเอาอัตลักษณ์ของจังหวัดศรีสะเกษมาใช้ ในการสร้างมูลค่าเพิ่มอย่างยั่งยืนสืบไปครับผมขอบคุณมาก
ครับแล้วก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีนะครับเมื่อวันที่31ที่ผ่านมาเมื่อคืนตอนคืนวันก่อนที่จะมีการเคาน์ดาวน์นะครับก็มีการประกวดการเดินผ้าแบบเดินแบบผ้าไหมแล้วก็มีการเดินแบบของผ้าอัตลักษณ์ศรีสะเกษแล้วก็มีการบันทึก ตกลงความร่วมมือด้วยมีการ MOU ในวันนั้นรู้สึกท่านก็ได้อยู่ตรงนี้เวทีนี้ก็อยากให้ทราบว่าการ MOU ในครั้งนี้จะทำให้เกิดการสร้างมูลค่าเพิ่มหรือว่าการพัฒนาสินค้าเราไปขนาดไหนครับผม
เรื่องของผ้านะทางท่านอธิบดีกรมการพัฒนาชุมชนนะครับท่านวุฒิพงษ์จุลเจริญท่านก็ได้มี MOU กับภาคส่วนในการเรื่องของการ อนุรักษ์งานศิลป์ ผ้าศิลป์ผ้าถิ่นไทยในการ ให้คงไว้ในแผ่นดินเนื่องจากเป็นเรื่องของพระตามสวนีของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์สมเด็จพระบรมราชินีพันปีหลวง เพื่อให้ชุมชนได้สืบทอดการใช้ผ้าไทยเพราะจังหวัดศรีสะเกษก็ได้นำนโยบายดังกล่าวมาขยายผลด้วยการทำ MOU เซ็น MOU กับ ทุกภาคส่วนของจังหวัดศรีสะเกษทั้งเป็นภาค รัฐเอกชนแล้วก็ภาคประชาชนมาทำ MOU กับทุกภาคส่วนรวมถึงส่วนราชการ ในการที่จะให้มีการใช้ผ้าโดยเฉพาะเจ้าหน้าที่แล้วก็ผู้นำเครือข่ายองค์กรเนี่ยเราจะใส่ผ้าไทยทุกวันนะครับทุกวันตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์ยกเว้นราชการก็จะมีใช้เครื่องแบบ1วันคือวันจันทร์นอกนั้นก็จะส่งเสริมให้มีการใช้ผ้าไทยอย่างเช่นเสื้อที่ผมใส่อยู่ก็เป็นเสื้อของผ้าสีลาวา แล้วก็นำมาปักแสวทำให้มีมูลค่าเพิ่มขึ้นเป็นเท่าตัวนะครับฝีมือการแสวนี่แสวด้วยมือแล้วก็ ใช้ ฝีมือของพี่น้องในปีที่แล้วเนี่ยเราได้เตรียมคนเหล่านี้ที่จะให้มีทักษะทางช่างไปถึง 2,000 คน ใช้เงินของทุนกองทุนบทบาทสตรีไปถึง 3 ล้านบาท ตรงนี้ก็จะทำให้ พี่น้องเรามีฝีมือแล้วก็ มีรายได้โดยต่อเนื่องครับผมขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับท่านพัฒนาการจังหวัดศรีสะเกษนะครับท่านจรินรอบการครับเดี๋ยวในช่วงนี้เราขออนุญาตที่จะ มาดูบรรยากาศตรงนี้นะครับเกี่ยวกับการที่วันนี้มีท่าน อุตสาหกรรมจังหวัดใช่ไหมครับ ครับท่าน เมื่อกี้ท่านจรินรอบการพัฒนาการจังหวัดศรีสะเกษก็อยู่กับทางคณะกรรมการด้วยใช่ไหมครับก็คือทางอุตสาหกรรมจังหวัดศรีสะเกษครับคุณสิริพันธ์อ้นชื่นใช่ไหมครับผม
สิริพันธ์อันชื่นค่ะ
อันชื่นใช่ไหมครับ
ค่ะสิริพันธ์อันชื่นนะคะ
นะครับเป็นไงบ้างครับที่เกี่ยวกับเรื่องของผ้าเนี่ยครับผม
ค่ะในส่วนของสำนักงานอุตสาหกรรมจังหวัดศรีสะเกษนะคะเราก็จะ ดูแลเกี่ยวกับเรื่องมาตรฐานผลิตภัณฑ์ชุมชนนะคะ
อ่า
สำหรับวันนี้นะคะก็จะเป็นการแข่งขันการย้อมผ้าฝ้ายย้อมเส้นฝ้ายด้วยสีธรรมชาตินะคะแต่สำหรับสำนักงานเราก็จะดูต่อจากนี้นะคะเช่นว่าเมื่อเขาย้อมเส้นฝ้ายเสร็จแล้วนะคะเขาจะต้องไปทอเป็นผืนผ้า
อืม อ่า อืม
ซึ่งถ้าหากทอเป็นผืนผ้าแล้วตรงนั้นนะคะสำนักงานเราก็จะช่วยดูแลในเรื่องของมาตรฐานผลิตภัณฑ์ชุมชนเรื่องผ้าทอมือย้อมสีธรรมชาตินะคะ
อืมครับผม
ซึ่งในการที่เราจะรู้ มันจะได้คุณภาพหรือเปล่ามันต้องดูหลายอย่างเนาะมันจะต้องดูทั้งความสม่ำเสมอของสี
อ่า ครับ
รวมถึงการเมื่อทอการทอลายต่างๆถ้าเป็นลายมีลายสม่ำเสมอไหมหรือว่าถ้ามีการมัดหมี่ผ้าลายนั้นชัดเจนหรือเปล่าแล้วก็มีการทดสอบเกี่ยวกับสีการตกสีนะคะแล้วถ้าเป็นย้อมสีธรรมชาติก็ต้องทดสอบเป็นสีธรรมชาติหรือเปล่าอันนั้นจะต้องอาศัยห้องแลบนะคะ
อืม ครับ ครับ อืม ครับผม
ซึ่งก็จะเป็นการที่จะทำให้รู้ว่าผ้าของเราที่ทำออกมาเนี่ยมีคุณภาพตามที่กำหนดหรือเปล่าซึ่งจะสร้างความน่าเชื่อถือให้กับผู้บริโภค
ครับผม
ที่มาซื้อผ้าของเราไป
อืม
ของกลุ่มในจังหวัดศรีสะเกษของเรานะคะ
ครับผมครับผมครับตอนนี้ผ้าจังหวัดศรีสะเกษไปไกลแล้วใช่ไหมครับในขณะนี้
ค่ะก็รู้ไปไกลนะคะก็ได้เป็นผ้าที่ ได้รับความนิยมเนาะแต่ว่าสีต่างๆในผ้าที่ตอนนี้ที่เรากำลังจะบูมหรือกำลังประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับผ้า
อืม
สีลำดวนสีกุลา
ครับ
สีลาวาอย่างนี้นะคะเราก็เพิ่มกำลังบูมตอนนี้เราคงจะต้องพัฒนาเรื่องของสีให้ชัดเจนยิ่งขึ้นนะคะเราต้องดูตรงนั้นเพิ่มขึ้นนะคะ
ครับผม อืมครับผม ครับผม
ค่ะก็จะ
นะครับ นิดนึงนะครับว่าตอนนี้เรื่องของอุตสาหกรรมเราได้ผ้าไหมเราได้เกี่ยวกับมาตรฐานอุตสาหกรรมนี้เป็นจำนวนมากใช่ไหมครับรู้ยังไงตอนนี้มีการส่งเสริมได้รับอุตสาหกรรมระดับ
การที่ กลุ่มไหนจะได้มาตรฐานหรือเปล่าเขาจะต้องส่งตรวจเนาะ
อืม
ก็ส่วนมากก็จะเป็นผ้าศรีสะเกษส่งตรวจผ้าเยอะนะคะมผช.ได้เยอะ
ครับ
ค่ะแต่ว่า ใบรับรองมาตรฐานผลิตภัณฑ์ชุมชนใบอนุญาตนั้นก็มีกำหนดนะคะ3 ปีเพราะฉะนั้นคุณจะต้องรักษาคุณภาพให้ตลอดนะคะ
อืม ครับผม
3 ปีก็จะสุ่มตรวจระหว่าง3 ปีก็จะมีการสุ่มตรวจนะคะ
ครับผม
มีสุ่มซื้อผลิตภัณฑ์ไปตรวจ
อ๋อ
ถ้าหากว่าตรวจแล้วพบว่า
ไม่ได้
สินค้าไม่ได้มาตรฐาน
ก็เริ่มต้นใหม่เลยใช่ไหม
ยกเลิกใบ รับรองเลย ค่ะต้องยกเลิกเลยนะสมมติว่า
อ๋อ
คุณได้ใบอนุญาตอายุใบอนุญาต3 ปีแต่เพิ่งได้ปีเดียวแล้วไปสุ่มตรวจแล้วไปทดสอบปรากฏว่า
ครับผม ครับตรวจ ไม่ผ่าน
ไม่ผ่าน
อืม
ใบอนุญาตตัวนั้นยกเลิกเลยนะ
ครับ
ค่ะต้องไปทำให้ได้มาตรฐานก่อน
ก็ ต้องเริ่มต้นใหม่
ใช่ค่ะใช่
ครับผมโอเคเสียดายครับนี้เราเดี๋ยววันนี้โอกาสเราจะได้นำท่านอุตสาหการจังหวัดครับคุณสิริพันธ์อันชื่นนะครับมาให้ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องการสร้างมาตรฐานมปชอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้ก็ต้องขอบคุณเป็นอย่างยิ่งครับวันนี้ท่านทำหน้าที่เยอะทั้งเป็นทั้งคณะกรรมการด้วยก็เลยมีโอกาสในการตรงนี้ก็ขอบคุณมากครับท่านครับผมขอบคุณมากครับเดี๋ยวเราจะ
ค่ะ เรียบร้อย ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะค่ะ
พักกันสักครู่นะครับเดี๋ยวเราจะครู่ไปเดินดูต่อครับ